เส้นทางสีขาวใครๆก็คิดว่าไม่ง่าย แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะไม่ง่ายขนาดนี้ จนได้มาเจอกับตัวเอง แรงกดดันบีบคั้นทุกตารางนิ้วบนพื้นที่หัวใจ และอีกไม่นานทันทีที่อาคาร White Channel ใหม่สร้างเสร็จ มาตรฐานงานใหม่ยกชุด อุปกรณ์ออกอากาศใหม่ๆ ไตเติ้ลใหม่ CG ใหม่ หน้าจอใหม่ ฉากใหม่ ก็จะกลายเป็นแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทวีคูณ ไหวไหม บางทีก็ต้องกลับมาถามใจตัวเอง ปฏิเสธไม่ได้ว่ากำลังใจที่สำคัญมากๆสำหรับผมและทีมงานอีกหลายคน มาจากแรงสนับสนุนจากผู้ชมทางบ้านทุกๆคน ให้เรากล้า และพร้อมที่จะเผชิญทุกเรื่องราว บนเส้นทางสีขาวต่อไป
เพราะเส้นทางศรัทธาสีขาวมันไม่รื่นรม ไม่ตามอารมณ์อาจจะคืนคมไม่สมศักดิ์ศรี
ติดตามภารกิจการเตรียมพร้อมสู่ตึกใหม่ได้ในรายการภารกิจผู้ศรัทธา ศุกร์ที่ 28 และเสาร์ที่ 29 เมษายนนี้ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม อินชาอัลลอฮ์